ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ สัจจะไม่มีในหมู่โจร แพทองโพยเป็นนายกรัฐมนตรีที่เหมือนเด็กน้อยผู้ไม่รู้จักกาลเทศะ อ่อนด้อยเรื่องงานบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งไร้สติปัญญาและขาดวุฒิภาวะ เอาแต่ใจตนเองไม่เคารพในระเบียบแบบแผนใดๆทั้งสิ้น ถนัดแต่เรื่องต่อปากต่อคำเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกผู้สื่อข่าวถามจี้ใจดำนับวันบุคคลในแวดวงต่างๆเริ่มอดรนทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็น ไม่แน่ว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้อาจจะถูกประชาชนลุกขึ้นมาขับไล่ เพราะแพทองโพยก็คือตัวแทนของระบอบทักษิณที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นผู้ชักใหญ่ และแต่ละเรื่องของชาติบ้านเมืองที่ทำมักจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเรื่องส่วนตัวของวงวานว่านเครือตระกูลชินวัตร ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้ประชาชนมิอาจไว้วางใจได้ การจับมือของสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อเครือผู้จัดการ และเจ้าของรายการสนธิทอล์ก อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กับจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนอดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.บนเวทีอภิปรายความจริงมีหนึ่งเดียว ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจน จตุพรพรหมพันธ์ที่เคยอยู่เคียงข้างทักษิณชินวัตร และขับเคี่ยวกับมวลชนคนเสื้อเหลืองในนามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวตอนหนึ่งบนเวทีว่า เชื่อว่าตลอดระยะเวลา 20 ปีมานี้ ภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นขณะนี้ ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น เพราะคำว่าทวงความถูกต้องให้กับคนไทยเป็นหัวใจหลัก นำพาให้ได้มาพบกับสนธิลิ้มทองกุลในวันนี้ ซึ่งคุณสนธิได้ชวนผมในขณะที่พบกันที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้ว ว่าเราจะได้มีโอกาสถ้อยแถลงพร้อมกันโดยผ่านมา 7 ปีเพิ่งประสบความสำเร็จในวันนี้ จตุพรพรหมพันธ์ยังกล่าวด้วยว่า วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดทักษิณกลับมาประเทศไทย และทำให้แต่ละฝ่ายสามัคคีกันโดยไม่ได้นัดหมาย เรื่องราวของบ้านเมืองจากนี้ไป ภาคประชาชนต้องให้กำลังใจกัน เราเจอการบริหารประเทศแบบแบ่งแยกและปกครอง รัฐบาลทั้งโลกและประเทศไทยล้วนแต่ชั่วทั้งสิ้น วิธีการจัดการรัฐบาลนี้คือประชาชนต้องสามัคคีเท่านั้น และอีก5ย่อหน้าถัดจากนี้ที่จตุพรซึ่งหันหลังให้ทักษิณผู้เคยปลุกปั่นหลอกใช้มวลชนคนเสื้อแดงมาตลอด ตั้งแต่ยุยงให้นปช.เผาบ้านเผาเมืองจากการชุมนุมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ระหว่างปี 2552 ถึง 2553 และหลอกแม้กระทั่งกล่าวผ่านระบบวิดีโอลิงก์ขึ้นจอภาพบนเวทีชุมนุมนปช.หน้าทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2552 ว่า ถ้าเมื่อไรเสียงปืนแตกทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที ลองอ่านดูเป็นคำพูดที่ชัดเจนของจตุพรอดีตประธานนปช.ที่เคยถูกทักษิณเทมาแล้ว เราต้องยอมรับความจริงว่าบ้านเมืองเดินมาถึงจุดเสียหายครบทุกด้าน เลยคำว่าปฏิรูปอาจถึงขั้นการปฏิวัติและล้างบางกันใหม่ โดยยึดแนวทางสร้างสถาบันหลักของชาติและประชาชนให้แข็งแรง เพราะแต่ละขบวนการเราหาสิ่งที่ถูกต้องไม่เจอ กล่าวอ้างประชาธิปไตยเพียงแค่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการซื้อเสียงตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้าน แต่กลับอธิบายว่าเป็นประชาธิปไตย ขณะนี้มีการตั้งคำถามว่าทักษิณจะหนีหรือไม่ หรือมีการหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือยัง ซึ่งส่วนตัวไม่อยากให้หนี อยากให้ได้ซึมซับบรรยากาศอย่างที่ผมและคุณสนธิได้ซึมซับในเรือนจำตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่มีคนไทยคนไหนได้รับโอกาสเหมือนทักษิณอีกแล้ว และเขาไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว และหากเขายอมรับตามที่ได้เขียนถวายฎีกา คนก็ไม่ต้องมาลุ้นว่าจะหนีหรือไม่ หัวใจหลักที่คนออกมาต่อสู้กับทักษิณคือการปฏิบัติสองมาตรฐานและอภิสิทธิ์ชน ซึ่งทักษิณทำครบทุกข้อ ที่ผ่านมาเราได้เห็นความเป็นทักษิณผู้สนับสนุนหูตาสว่างมากขึ้น เพราะการกระทำทั้งหมดเป็นการทำลายตัวเองอย่างย่อยยับ ไม่มีใครไปทำอะไรเขา ตอนอยู่ต่างประเทศกระแสนิยมสูง เพราะเห็นว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แต่เมื่อกลับมาประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 66 จนถึงวันนี้ คนไทยได้เห็นความเป็นตัวตนของทักษิณครบถ้วน วันนี้ถึงเวลาของประชาชนที่เห็นบ้านเมืองไม่ถูกต้องผิดทำนองครองธรรม ประเทศนี้เป็นของเราต้องมีสิทธิ์กำหนดอนาคต ไม่ใช่ให้ทักษิณคิดคนเดียว แต่ประชาชนสามารถคิดในแผ่นดินนี้ได้เหมือนกัน และสุดท้ายเวลาที่ต้องการความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจมาถึงแล้ว วันนี้ผมและทนายนกเขานิธิธรล้ำเหลือ พร้อมร่วมมือกับคุณสนธิเรื่องชาติบ้านเมือง เพื่อร่วมเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน หลังวันที่ 13 มิถุนายนนี้ บ้านเมืองนี้คงเจริญและรวดเร็วขึ้นทุกกระบวนการ เพราะผลนั้นจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นเรื่องที่หนืดในกกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือปปช.จะมีความรวดเร็วมากขึ้น เพราะทุกขบวนการทำหน้าที่จะเริ่มต้นในการคิดใหม่ แต่ถ้าทุกคนรอคนใหม่มาทำหน้าที่จะทำให้บ้านเมืองจะย่อยยับ ผมมองว่าบ้านเมืองจะเปลี่ยน แต่ปัญหาคือจะเปลี่ยนไปแบบเดิมได้หรือไม่ ขออย่าหนีจิ้งจกมาเจอตุ๊กแก สรุปไว้ตรงบรรทัดนี้ 13 มิถุนายนเดือนหน้า คือวันที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดไต่สวนคดีป่วยทิพย์ชั้น 14 โดยเรียกโจทก์คือปปช.และจำเลยคือทักษิณชินวัตร พร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อศาล จึงทำให้มีการจับตาว่าทักษิณจะไปศาลหรือไม่ หรือว่าหนีไปแล้ว แม้ว่าแพทองโพยจะยืนยันล่าสุดกับผู้สื่อข่าวหลังเดินทางกลับจากโมนาโกเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่ายังอยู่ค่ะ ซึ่งหมายถึงบิดาของเธอยังกบดานอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็ตาม แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เชื่อ เพราะสัจจะไม่มีในหมู่คนตระกูลชินวัตร รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.